สวัสดีครับผม มาแก่อ้อยครับมื้อนี้ แก่อ้อยเที่ยวสุดท้ายแล้วล่ะ มันฮ้อนฮ้อนครับ จุเต็มท้ายกระบะเดี๋ยวแน่ไปให้เบิ่งครับ ลากน้ำพื้นอยู่ <laughs> แต่ว่ามาทางน้อยดอกว่ารถบ่มีครับ แก่ใส่กระบะมีแคปครับผม Toyota Mighty X นะครับเนาะ เดี๋ยวเฮา มาลุ้นกันครับเดี๋ยวสิเอาไปสั่ง ขายอยู่ร้าน ว่าสิกระบะคันนี้นะครับ ว่าสิได้อ้อยฮอตตันบ่ จากกิโลกรัมนะครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามครับผม เฮาก็มาถึง ร้านอ้อยแล้วครับ เป็นร้านอ้อยร้านมันร้านยูคาครับลัมเบิร์ตครับอยู่นี่ อันนี้อ้อย ราคา ตันละ900นะครับเนาะกิโลกรัมละ 0.90 เนาะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักเบิ่งครับผม ขึ้นล้านแล้วครับ ชืบแถวสุดท้ายของมื้อนี้ ได้อ้อยหลายปานใดนะครับเนาะ ปึ๊บ อู้270 2700กิโลกรัมครับผม โทษโทษโทษ ครับ ถือว่า บ่แม่นสิได้ตันอยู่บ่เดี๋ยวเราสิมาชั่งน้ำหนักรถออกนะครับเนาะ เบิ่งสิได้
ขีดออกจะหน่อยครับผมหลายครับ
รอบนี้เนาะครับเนาะเพิ่นสิเอาเสือกกอง่วง กอแขว รถขีบผมก็เลยต้องได้มาเตรียมขับรถ เพราะว่าบัดยามรถออกก็สิจั่นเลยยกขึ้นคีบเพื่อสิจั่นก็เลยบ่ได้ถ่ายในช่วงนี้ไว้เต็มนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าถ่ายตอนออกจากลานนะครับเนาะตอนชั่งน้ำหนักรถ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาเสือกจั่น เนาะเพิ่นเอาเสือกดึงนี่ครับดึงยกจากรถ ก็สิง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวถ้าไปชั่งน้ำหนักรถครับบัดนี้
หมดเรียบร้อยแล้วอ้อยลงแล้วบัดนี้มาชั่งน้ำหนักรถครับ สิได้หักน้ำหนักรถออกแล้วก็ ไปเบิ่งว่า อ้อยที่เราได้เท่าใดนะครับเนาะ เอารถไปชั่งกันครับ
ไมตี้ X Toyota ไมตี้ X คันนี้หนัก 1,590 กิโลกรัม นะครับเนาะ โอเคครับ ที่เราได้จากการ แกะอ้อยเที่ยวนี้นะครับเนาะ สิอ่านให้เบิ่ง กิโลกรัม ละ 0.90 น้ำหนักเข้านะครับเนาะร่วมกับน้ำหนักรถ 2,700 กิโลกรัม น้ำหนักขาออกนี่คือน้ำหนักรถออก 1,590 สรุปน้ำหนักอ้อยที่ได้นะครับเนาะก็คือ 1,110 กิโลนะครับเนาะ คิดเป็นเงินทั้งหมด 999 บาทนะครับเนาะ ไม่มียอดหักนะครับคงเหลือ 999 บาท แต่ว่าเพื่อนให้มา 1,020 ก็คืออีก 20 บาทมันจะเป็นค่ารถขาเข้านะครับ หรือว่าเขาภาษารถขนอ้อยรถส่งอ้อยเขาเอิ้นว่าค่าตีนนะครับเนาะซุ้มเพิ่นขึ้นอ้อยที่เขามาในร้านนะครับเนาะ นี่นะครับผม ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ
รองรับความลำบาก